สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาชงมื้อเย็นกันนะคะ แต่ว่า เอ๊ะทำไมถึงเอ่ออยู่ในรถแล้วก็กินมื้อเย็นได้เหรอ อ่า เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยค่ะแทนแทนแทนสวัสดีวันพุธนะคะ วันนี้ใส่สีเขียวกันมาเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้มีอะไรพิเศษนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ มื้อเย็นนะคะ เราจะกินกันในรถเลยอ่านะคะ หลายๆคนอาจจะบอกว่ามันเป็นไปได้ยังไงนะคะ เราจะกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ แล้วมาปรุงมาทำอะไรกันในรถ อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะวันนี้นะคะ เรามีนี่เลยแทนแทนแทนนะคะ เราจะมาชงโปรตีนนะคะ กินมื้อเย็นกันบนรถของเราเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เรามีภารกิจนะคะ ต้องออกมาด้านนอกอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงไม่สะดวกนะคะที่จะมานั่งกินส้มตำนะคะ กินก๋วยเตี๋ยว กินข้าวผัดในรถนะคะ แต่เราก็สามารถอิ่มท้องแล้วก็อร่อยได้ สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ สามารถทำให้เราเนี่ยอิ่มไม่อ้วน รสชาติอร่อย ปรุงง่ายมากๆนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมากันสองแบบเลยนะคะ ปกติเนี่ยพี่หนิงเองนะคะ ก็จะชอบตัวนี้นะคะ Nutripro ซึ่งเป็นโปรตีนนะคะ สกัดจากสามแหล่งเลย มีนม มีถั่ว มีปลานะคะ กรดอะมิโนจำเป็นที่ร่างกายต้องการครบมากๆนะคะ รสชาติอร่อยนะคะ ชงง่ายนะคะ แล้วก็สิ่งที่ทำให้ชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันมีคอลลาเจนจ้านะคะ คอลลาเจนเปปไทด์ สามพัน มิลลิกรัมนะคะ อันนี้สามารถช่วยดูแลผิวเล็บผมต่างๆนะ ทำให้ผิวเล็บผมเนี่ยแข็งแรงขึ้น แล้วก็หลุมสิวนะคะ ใครเป็นแฟนคลับของพี่นะคะ รู้เลยนะคะว่ามีหลุมสิวเยอะมากๆนะคะ ก็สามารถที่จะตื้นขึ้นได้เพราะตัวคอลลาเจนในซองนี้เลยนะคะ และสิ่งที่จะทำให้เรานะคะ ต่อสู้เชื้อโรคนะคะ ต่อสู้ตัวโควิดนะคะ ที่กำลังดังนะคะกำลังแพร่ระบาดกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็มีเวลมูนเลยจ้า เป็นตัวที่สามารถช่วยให้ร่างกายนะคะมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะช่วยให้คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับภูมิแพ้หรือว่ามะเร็งเนี่ยสามารถฟื้นฟูตัวเองได้นะคะอ่ะแต่วันนี้นะคะเราก็จะมีน้องใหม่นะคะอีกตัวหนึ่งนี่นี่นะคะก็คือตัว Multi Plant นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นโปรตีนสกัดจากพืชนะคะ เราเรียกว่าโปรตีนพืชนั่นเองนะคะ ก็สกัดจากถั่วเหลืองนะคะ ถั่วลันเตาแล้วก็ข้าวสาลี แต่นะคะ รสชาตินะคะบอกเลยนะคะว่าอร่อยนะคะหอมแล้วก็คุณค่าทางอาหารเทียบเท่ากับเรากินเนื้อสัตว์เลยนะคะหนึ่งซองให้โปรตีนสิบกรัมเท่ากับ Nutripro เลยนะคะ แล้วก็ความหวานที่ได้จากตัวนี้นะคะ เป็นซูคราโรสอ่าไม่ใช่ ตัวนี้เป็นความหวานที่ได้จากซูคราโรสค่ะนะคะ แต่ตัวนี้นะคะเป็นความหวานที่ได้จากหญ้าหวานนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเบาหวานนะคะ ใครกำลังคุมน้ำหนักหรือกำลังลดไขมันนะสองตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยรสชาติหวานอร่อยแต่ไม่อ้วนนะคะ ทั้งสองตัวนะคะมีเวลมูนที่สามารถช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้ด้วยจ้านะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่านะคะว่าเราจะปรุงอาหารในรถกันได้ง่ายๆยังไงนะจ๊ะ เอาละค่ะ เราจะมาชงมื้อเย็นกันเลยนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมคือนี่เลยนะกระบอก shake วันนี้นะคะเป็นกระบอก shake ของสตูดิโอเลกาซี่นะคะ ก็จะเป็นตัวที่สามารถพกพาง่ายและสะดวกวันนี้ถือได้เลยว่าใช้งานง่ายทุกสิ่งเลยนะคะ แล้วก็เติมน้ำนะคะโดยปกติทั่วไปเนี่ยเราจะใช้ได้ที่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิลิตรนะแต่วันนี้เนี่ยก็คือเอาตามที่ชอบนะคะ เพราะว่าเราจะมีเมนูพิเศษนะคะเพิ่มอีกอย่างนึงด้วยเดี๋ยวเรามาชงกันเลยกันนะคะอ่านะคะแล้วก็ใช้ตัวนี้เลยนะคะ Nutripro ฉีกนะคะชงง่ายมากนะคะ แล้วก็เทใส่ขวดเลยนะคะนี่เลย ส่วนใครนะคะที่ไม่มีอุปกรณ์นะคะหรืออาจจะแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะว่าเราจะต้องมากินอาหารบนรถเนี่ยก็บอกเลยนะคะว่าเป็นขวดน้ำเปล่าก็ได้นะอ่าอันต่อไปเลยนะคะก็ Multi Plant ของเรานะคะนี่เลยนะคะก็ง่ายเหมือนเดิมนะคะก็ผสมลงไป เรากำลังปรุงนะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวมากนี่เลยนะคะก็ใส่ไปเยอะจะได้ไม่เป็นไรนี่เลยนะคะแต่วันนี้นะคะออกนอกก็มีอะไรพิเศษนิดนึงนะเราจะใส่ตัวนี้เลยนะคะก็คือ black tea นะคะตัวนี้เป็นชานะคะที่บอกเลยว่ากลิ่นหอมอร่อยมากนะคะแล้วก็ยิ่งกินกับโปรตีนนะคะเราก็จะสามารถประหนึ่งเหมือนว่าเรากินชาเย็นนะแต่ไม่อ้วนนะคะเพราะว่าชาเย็นมันจะมีทั้งน้ำตาลนะคะมีทั้งไขมันนะคะอันนั้นกินไม่ดีค่ะเรากำลังดูแลหุ่นเนาะดูแลสุขภาพนะคะก็เรียบร้อยนะคะก็เอาฝาปิดได้เลยนี่นะคะนี่คืออุปกรณ์การเตรียมนะคะอาหารมื้อเย็นนะแล้วเราก็ปรุงเลยค่ะ นี่ไง เรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารมื้อเย็นของเรานะคะ ก็เป็นตัวโปรตีนนะคะ ที่ให้ประโยชน์มากๆนะคะ ให้พลังงานแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ แคลนะคะ ให้พลังงานที่ต่ำมากๆนะคะ ใครที่แบบไม่อยากอ้วนนะคะ อยากสวยนะคะ แล้วก็อยากสุขภาพดีนะคะ แนะนำเลยค่ะ มื้อเย็นกินโปรตีนเยอะๆนะคะ อย่ากินน้ำตาลงดแป้งนะคะ แล้วก็เราเจอกันนะคะสำหรับมื้อต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย กินก่อน ชาเย็น น้ำเย็นจะดีมาก ไปแล้วนะ